คุยกันสนุกสนุกนะครับ และหลังจากนั้นนะครับเมื่อปีพุทธศักราช 2127 พระนเรศวรท่านกอบกู้เอกราชบ้านเมืองเรียบร้อยแล้วนะครับแน่นอนที่สุดนะครับ ความทุกข์ในดวงใจของพระเจ้านันทบุเรงคือพม่าสมัยก่อนกับสมัยนี้ท่านเรียนมาแล้วก็คล้ายๆกันเพราะว่าชนกลุ่มน้อยใช่ไหมครับมีเยอะแยะเลยทีเดียวแน่นอนเมื่อกรุงศรีอยุธยาเป็นไงแข็งเมืองตองอุยะไทยอะไรต่างๆก็อยากจะแข็งเมืองเช่นเดียวกันเพราะนั้นทุกข์ระทมมากพระองค์ก็โอ้ยนะครับประชุมเสนาบดีอำมาตย์นะครับคงจะนั่งกันแบบนี้แหละในที่สุดแล้วหลังจากนั้นพระองค์ก็ตรัสขึ้นนะครับในกลางหมู่ขุนศึกของท่านบอกมาเราแย่จริงๆเลย ไม่มีใครมองอยุธยาเลยนะดูสินะครับแล้วโดยเฉพาะ พระมหาธรรมราชาเขาก็เป็นไงเขามีลูกดีจริงๆเรานี่แย่จริงๆเลย ทั้งหงสาวดีไม่มีพญาลอนั่งนั้นได้ยินขัดหูเต็มที่เลยก้มสมัยก่อนนะครับเงยหน้าขึ้นบอกข้าแต่พระองค์นะครับ ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกไม่ใช่ทั้งหมดหรอกกรุงหงสาวดีใหญ่โตขนาดนี้แล้วก็มีเมืองขึ้นประเทศสลาดมากมายกรุงศรีอยุธยานี่มีแค่หยิบมือเดียวนะครับความยิ่งใหญ่ที่สุดก็คืออยู่ที่มนเรศวรเท่านั้นแหละไม่ใช่เป็นคนอื่นหรอกนะ เนื่องจากว่า ทหารของพระนเรศวรหรือที่คนไทยของสยามน่ะนะครับกลัวพระนเรศวรมากกว่ากลัวความตาย เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรเลยโดยเฉพาะขุนศึกบ้านเราก็เยอะแยะ พระเจ้านันทบุรีบอกว่าท่านพูดมันก็ถูกแต่มีใครไหมล่ะ พระมหาราชานะครับนั่งอยู่ตรงนั้นทนมานานแล้วที่ทอดเหน็บไปเหน็บมาเหน็บมาเลยไปยกมือเลยนะครับคงจะแค้นเคืองเต็มที่บอก พ่อ พรุ่งนี้ อาทิตย์นี้กรุงศรีอยุธยาแหลกเป็นผุยผงจริงนะลูกพระเจ้านันทบุรีถามจริงลูกบอกจริงเอาจริงเอาเลยจัดทัพให้เลยครับ 240,000 ครับไปเลยบอกลูกเอาไปเลย 240,000 จัดทัพเลย เป็นเบญจทัพเลยนะลูกนะเอาให้เต็มที่เลยนะครับเพราะฉะนั้นนะทัพแรกลูกเอาไปเลยทัพหน้าให้มังจามโลนะครับมังจามโลเป็นทัพหน้า ทัพที่สองนะครับทางซ้ายนะครับนักจินหน่องนะครับทางขวานะครับพระเจ้าแปรมาเลยทางหลังนี่อีกนะเอาเชียงใหม่ไปอีก100,000ลูกมาเต็มที่เลยไปเลยลูกไปเลยไปซัดเลยเอ๊ะนั่นเราคุยกันเรื่องวิชาอะไรครับเนี่ย จะเลอะเทอะไปใหญ่แล้วเนี่ย มันไปใหญ่แล้วนะครับหุ่ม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 มาตรงไหนเขาเนี่ยแน่นอนท่านเล่นเน็ตท่านคงจะรู้นะครับเนี่ยทำไมผมขายเฉยบอกตรงไม่เป็นเลยทักอย่างนะครับผมเกลียดชังในคอมพิวเตอร์ยิ่งกว่าเกลียดชังตัวเองอีก เพราะว่าอะไรครับที่ย้ายมาจากเรียนเรือผมอยู่ผมดีๆอยู่แล้วนะครับลูกนะครับต่อยมวยเคยเห็นต่อยนักมวยไหมครับ เห็นนักมวยยก4ยก5หลังเป็นไงครับแตะเชือกรอชนะลูกผมเช่นเดียวกันครับ คอมพิวเตอร์มือเดียวนะครับประภาพร ซ้ายก็ได้ขวาก็ได้แงะหลัง ชอบเรื่องดูพ่อจะเข้ามาคือเล่นแต่เรื่องไม่เป็นเรื่องนะครับเพราะนั้นสอบวิชาคอมพิวเตอร์โต๊ะ นะครับเพราะนั้นผมก็เลยไม่เป็นเลยคอมเนี่ยนะครับเพราะนั้นก็ต้องขอประทานโทษด้วยนะครับที่ low tech เต็มที่เลย เพราะนั้นจัดทัพนะครับในที่สุดนั้นเป็นไงพระนเรศวรก็แน่นอนเมื่อทราบนะครับเข้ามาทางด่านเจดีย์สามองค์เมื่อกี้เราคุยกันเรื่องคอมพิวเตอร์ไว้พอเปิดเรื่องด่านเจดีย์สามองค์คือผมนี่เป็นคนคุ้มข้างประวัติศาสตร์นะครับก็จะไปเห็นว่าเป็นไงยิ่งใหญ่แค่ไหนอ่ะเหมือนจอมปลวกเลย ด่านเจดีย์สามองค์ดูไม่ได้เลยนะครับเพราะนั้นก็ นี่เล่าให้ฟังนะครับทางด้านพระนเรศวรนะครับแต่ก่อนนั้นการรบมันมีทีรับอย่างผมเรียนมากับสมิธเขาน่ะรบมีทีรับเป็นไงมีแต่แพ้กับแพ้ใช่ไหมครับลุกพระนเรศวรมาก็ลังออกมาจากพระราชวังเลยนะครับ ออกมาเลยเอา เกณฑ์ไพร่พลทั้งหมดนะครับทั้งเมืองทั้งคนง่อยเปี้ยเสียขาอะไรว่างั้นนะได้มาแสนคนกับประมาณสู้กันมาก็ 3-4 แสนกับแสนคนสำหรับเป็นไงครับอำนาจกำลังรบมันเทียบกันไม่ได้แล้วถ้าภาษาเราชาวทหารนะครับยุทธจักรนะเพราะฉะนั้นก็วางกำลังกันมาตามหน้ากันเอาง่ายเลยนะครับมาตรงมาเนี่ยมาตั้งประจำหน้าแน่นอนนะครับทุกคนเหมือนกันสมัยก่อนส่งเป็นไงลาดตระเวนรบออกไปเลยลาดตระเวนรบออกไปโดยให้ พญาศรีไสลงไปดูเลยสิ อย่าไปทำอะไรนะพญาศรีไสลงไปดูเฉยๆนะไปดูแล้วกลับมาจัดไป200 300คนไปดู มังจะบโลเป็นทัพหน้าผมบอกแล้วนะครับไปดูเสร็จแล้วตรงนี้เป็นดอนเผาข้าวครับ ดอนเผาข้าวอยู่ที่ไหนอยู่ที่หนองสาหร่ายที่ดอนเจดีย์นะไปดูไม่ใช่ไปดูเฉยๆพญา ศรีใสลงท่านฮึกเหิมอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้ไปเห็นคนน้อยเลยก็ไม่รู้ไปประมาณสัก200-300คนไปเห็นแล้วไปก็ปรากฏว่า เหมือนกับแย่รังมดแดงอ่ะพูดง่ายๆเอาหน่อยนะมันหน่อยนะเหมือนกับสมัยผมอยู่หาดเล็กหาดสารพัดพิษนะครับทหารเรือชอบไปดูเสร็จแล้วก็เป็นไงยิงป้งป้งป้งเข้าไปแถวเขาสารพัดผมอยู่ที่เป็นไงหาดเล็กหาดสารพัดพิษ ถือมะพร้าวอยู่เตรียมลงน้ำอย่างเดียวล่ะพวกท่านไปยิงแล้วก็หนีแล้วกองเรือผมนอยอเกียงไกรผมจะตายเอาล่ะ นั่นคือเหตุการณ์จริงเหมือนกันลักษณะแบบนี้ก็เหมือนกันนะครับไปแย่ลังมดแดงปุ้ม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 เขามาเยอะสิคราวนี้เขามาโห่มาเลยนะครับทัพมังจัปโลนี่ปึ้มมาเลยลำพังใหญ่โตเลย ปรากฏว่าเป็นไงกึ่งกลางกลางองค์ดำองค์ขาวนะครับเฮ้ยอะไรกันอ่ะฮะทำไมเสียงอึกทึกคึกโครมเหลือเกินอ่ะฮะอะไรกันอ่ะบอกให้ไปดูเฉยๆบอกไม่ใช่แล้วบอกพญาศรีไสยไม่ได้ไปดูอย่างเดียวไปแย่ให้มาเต็มไปหมดเลยพม่าข้าแต่พระองค์เฮ้ยบอกทำไงดีล่ะพวกเสนามาบอกมาแล้ว มาเสร็จซัดเลยซัดเลยองค์ดำซัดเลยพวกเชียร์ พอบอกว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้น้ำเชี่ยวอย่าเอาเรือไปขวางมันปล่อยเข้ามา ผมก็ปล่อยฟุบเข้ามาเลยนะครับกำลังปล่อยเข้ามาหลุดเข้ามาเลยพอปล่อยเข้ามาเสร็จเป็นไงพระองค์รีบขึ้นช้างเลยช้างที่พระองค์ทรงนั้นชื่อว่าช้าง อะไรครับอนุสิทธิ์ตอบกูให้ชื่นใจเลยสิ พอจะเป็นครูได้อยู่อนุสิทธิ์ช้างอะไร ไม่รู้จักก้านกล้วยเลยไงเนี่ย โอ้ ใครอะไรอ่ะ เจ้าพญาปราบชัยยานุภาพนะครับพระองค์ทรงช้างชื่อว่าเจ้าพญาปราบชัยยานุภาพหรือพายบุญเรือง นะครับส่วน พระเอกาทศรสพระองค์ปราบเจ้าพญาปราบไตรจักรนะครับ พายหัวทองนะครับเพราะนั้นพระองค์ทรงช้างซึ่งเป็นไง ช้างของพระองค์ขนาดนั้นตกมัน หัวหน้าพาพอรู้จักตกมันไหม ดูคุณมิตรเป็นตัวอย่างตกมัน เป็นบ้าตลอดเลย เพราะนั้นพอขึ้นเสร็จนะขึ้นเสร็จเรียบร้อยเอาปล่อยเข้ามาเสร็จใช่ไหมแล้วก็แน่นอนที่สุดนะพวกที่เข้ามาโดยที่ไม่รู้ว่าเขาตั้งรับเป็นยังไงทางด้านนี้กลยุทธ์แน่นอนผู้ที่อยู่ก็ต้องเหนือกว่าชนะกว่านะครับการตีโอบการตีตรงหน้าตีข้างอะไรก็แล้วแต่นะครับปรากฏว่าทางนี้แพ้ พัก ถอยหลังปูดอย่างเร็วเลยนะทางด้านมังจบโลนี่มา ไปเรียกว่าสโลปิวนะพม่านะครับก็ทึกคือโคมเราต้องนึกถึงสมัยก่อนนะครับเรื่องการศึกสมัยก่อนมันไม่เหมือนยึดอาวุธนำวิถีท่านผู้อำนวยการกองผมเป็นนะครับเป็นนักบินคนหนึ่งที่จบสหรัฐอเมริกาที่ว่านะครับใช้ความสามารถในเรื่องของเครื่องบินเจ็ตนะครับแต่ว่าสมัยก่อนมันเป็นไงครับ มีแต่ช้างมีแต่ม้าแต่ว่ามันเสียงดังกระทึกคึกโครมลั่นไปหมดแล้วพูดง่ายๆคนกลัวตายอย่างผมนี่ว่าแน่ๆสมัยก่อนนะครับไปอยู่ที่หาดเล็กหาดสารพัดพิษกลางคืนเนี่ยท่านเชื่อไหมเอามือฝ่ามือยกขึ้นมาเนี่ยยังไม่เห็นมือตัวเองความมืดเพราะนั้นทำไง กำ M26 ใช่ไหมมิตร กำ M26 เพราะอะไรเพราะว่าระเบิดขว้างไปมองไม่รู้ว่าเราอยู่ตรงไหนนะครับเราก็ไปแน่นอนรถทุกครั้งก็เป็นไงทหารหนึ่งกองร้อยพักเขาต้องหนึ่งกลม กลัวแต่ว่าเป็นไง ช้างพระนเรศวรนะครับตกมัน ที่แทนที่จะหยุดนะครับเมื่อตีไปถึงแนวแล้วแนวของตัวเองจะหยุดไม่หยุดแล้วครับตอนนี้ผมว่าผมต้องไป อีลุกคือข้ามไปเลยนะครับกับองค์ขาวก็คือพระเอกาทศรสไปพร้อมกับใครครับไปพร้อมกับคนวิ่งตามตีนช้างสี่คนจัตุบาทเท้าหันมาเกิดชาติไหนจะได้เป็นทหารอันนั้นเด็ดขาดเลยนะ ไอ้คนวิ่งตามตีนช้างนะครับมาโอ้ เข้าไปท่านก็บังคับช้างบอกอุ้ยมันคงต้องไปเต็มที่ทำยังไงก็ไม่หยุดโอ้ตายแล้วในที่สุดนะครับด้วยความที่ท่านก็เป็นไง นักรบบนคอช้างคือฝึกมาอย่างดีนะครับเบาเบาลูกเบาเบาสิเบาสิเจ้าพญาชัยภาค เบาเบาในที่สุดช้างหยุดนะครับช้างหยุดเหมือนกันแต่ปรากฏว่าถลังเข้าไปในวงล้อม100 เส้นท่านคิดดูดิคราวนี้ ถ้าเป็นกับผมนี่คงหัวใจวายขาดตายแน่ๆเลย หัวหน้าโครงการเนี่ยนะครับเมื่อด้วยความ น่ากลัวขนาดนั้นเขาก็ปล่อยนะครับช้างหยุดเป็นไงฝุ่นมันก็กุ้งกระจายเต็มไปหมดนะครับคือเพราะว่าช้างมันวิ่งม้ามันวิ่งเนี่ยถนนมันไม่ได้ลาดยางคอนกรีตเหมือนบ้านเรานี่ ในที่สุดนะครับพอฝุ่นจางออกไปพบว่าสายพระเนตรเลย โอ้ตายแล้วคราวนี้เกิดอะไรขึ้นครับ16 คน 16 พระองค์ นะครับพระมหาราชาใช้กลลวง16 พระองค์แต่งตัวเหมือนกันหมดเลยกษัตริย์นะครับเหมือนกันหมดโอ้โหกษัตริย์มายังไง16 พระองค์ โอ้พระมหาราชาทำไมแยกร่างเป็น16นะครับไม่ว่าฉัตรไม่ว่าเครื่องแต่งกายช้างนะครับมีความสูงต่ำอะไรใกล้เคียงหมดพระองค์ โอ้แต่ด้วยความที่เป็นไงครับพระองค์ไปอยู่หงสาวดีตั้งแต่อายุ9 ขวบใช่ไหมครับก็รู้แล้วว่า พระมหาราชาเนี่ยมาอยู่กันมาแต่เด็กอยู่ตรงไหนมองไปปั๊บเห็นเลยนะครับเอ้า อยู่ตรงใต้ต้นข่อยนั่นเองนะครับพระองค์ก็ใช้สุรเสียงอันดังเลยแต่ก่อนมันไม่มีโทรเคลมันไม่มีไมโครโฟนเนี่ยก็ต้องเสียงสดๆนะครับพระผู้พระผู้ผ่านอุดมเอ๋ยไปชอบเชษยืนหยุดร่มไม้เชิญราชพชยุทธพเยอะเขียนไปผมว่าพูดภาษาธรรมดาดีกว่านะมันง่ายนะ มันจะยากเกินไปเราก็เขาองค์ก็ตะโกนมาบอกว่าพระองค์ใส่ช้างเข้าไปใกล้ๆนะครับตอนนี้ช้างเชื่องแล้วนะครับเสร็จแล้วก็เอาขอนะขอที่บังคับช้างนั้นวางพาดบนคอหัวช้าง พร้อมพระเศียรลงแล้วก็เอ่ยด้วยคำสุภาพนิ่มนวลว่า ข้าแต่พระพี่เจ้า เหตุไฉนล่ะจึงยืนหยุดช้างอยู่ใต้ร่มเงาเช่นนั้น เชิญมาร่วม ต่อสู้บนหลังช้างอันยิ่งใหญ่เพราะนับเนื่องต่อนนี้ไปจะไม่มีใครยิ่งใหญ่เท่าเรากษัตริย์ทั้งสองที่ต่อสู้บนหลังช้างอีกแล้ว ถ้าผมเป็นพระมหาราชาเราได้เปรียบทุกอย่างใช่ไหมครับอยู่อย่างนั้นนะปืนไฟหน้าไม้ยิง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 เลยแน่นอนพระนเรศวรทำอะไรไม่ได้ก็อยู่พระองค์เดียวกับพระเอกาทศรสเท่านั้นแต่ด้วยความเป็นหน่อเนื้อเชื้อกษัตริย์เป็นนักรบ เป็นผู้มีเกียรติอันสูงสุดเพราะว่าเป็นชาติกษัตริย์พระองค์ก็ใส่ช้างออกมาด้วยคำท้าของพระนเรศวรเข้ามาเลยนะครับประจันกันหลังจากนั้นไม่ฟังอีลาค่าอีลมนะครับเจ้าพญาปราบชัยภาพพุ่งยังสุดตัวเลย คนที่ไร้สติอย่างนั้นอย่าทำเด็ดขาดนะครับเราเป็นคนก็อย่าไปทำเหมือนช้างของพระองค์ ไปแบบบุมบามเป็นไง พระมหาราชาพระองค์ก็ นั่งทรงช้างที่ว่าพายพระตะกรได้ล่างลุนขึ้นเลยหลังจากนั้นนาทีทองนะครับของงาสับปั๊บนะครับหลบปั๊บเลยนะครับ งวงหรือมาลาเบี่ยงขาดตามที่เราทราบกันดีนะครับคราวนี้ทำยังไงครับถอยเลยช้างพระองค์ถอยกูดท่านคงเคยเห็นในรูปนะครับปรากฏว่าด้วยบารมีของแผ่นดินไทยหรือด้วยที่พระองค์เป็นผู้ยิ่งใหญ่นะครับเท้าไปยันเข้ากับจอมปลวกนะครับ นาทีทองนะครับช้างของพระองค์เจ้าพระยาชัยภาพนะครับ ได้ล่างลุนพายพัทกรขึ้นคราวนี้เกิดอะไรขึ้นครับ ของเงาพระองค์สับ คอขาดเลือดสาดกระเซ็นผมไปเห็นมากบตาเลยท่านเชื่อไหมครับปจว.มีมานานโบราณสมัยคงจำได้ครั้งสมเด็จนเรศวรทรงใช้จิตวิทยาท้าเชิญชวนให้ปั่นป่วนกับพม่าฆ่าศัตรูจนมหาอุปราชชาติพม่ารับคำท้าโรมรันขันต่อสู้นเรศวรสามารถพิฆาตริปูเพราะรอบรู้สงครามจิตวิทยา
สันติภาพแห่งชีวิต คือสุดยอดปรารถนาของทุกคน มีความสุขจากความจงรักภักดี ได้แสดงออกอย่างอิสระเสรี ได้ทำในสิ่งที่ชอบ ได้เล่นสนุก ได้แบ่งปัน ได้รักกัน ได้สามัคคี ได้พบทางสงบ แต่ขณะเดียวกัน มนุษย์โลกก็สร้างสิ่งประหัตประหารมาระรานกัน กดขี่ข่มเหงกัน อย่างไร้มนุษยธรรม ทั้งที่ แค่ภัยธรรมชาติ ที่เข้าโจมตีก็ยากที่มนุษย์จะรับไหว ไม่ว่าจะเป็นพายุสุริยะ ภูเขาไฟระเบิด ลมพายุ แผ่นดินไหว ภัยแล้ง โรคภัยไข้เจ็บ ล้วนนำความทุกข์ยากมาสู่มนุษย์ ให้อดอยาก ตรากตรำ ด้วยวิวัฒนาการของมนุษย์โลก นำความเสื่อมโทรมมาสู่สังคม สร้างความขัดแย้งกัน ทำให้ผู้มีหน้าที่ต้องพลีชีพ ในสถานที่อันไม่สมควร ด้วยความตั้งใจจริงในการสร้างความเข้าใจอันดีต่อกัน เพื่อสร้างสันติภาพให้เกิดขึ้น กองทัพเรือได้น้อมนำพระบรมราโชบายเข้าใจเข้าถึงและพัฒนามาใช้เป็นแนวทางปฏิบัติเพื่อนำสันติสุขสู่พื้นที่